คุณผู้ชมยังคงอยู่ที่บ้านแพรวพราวกับรายการแพรวพราวนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถเป็นส่วนหนึ่งของรายการได้นะคะ เพราะวันนี้ทางรายการขอเรื่องราวที่ท่านคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับแม่บ้านท่านอื่นๆ ส่งมาที่รายการของเรานะคะ และถ้าเรื่องราวของท่านถูกนำออกอากาศแล้วก็ทางรายการก็จะมีของที่ระลึกมอบให้ค่ะ ส่งความคิดเห็นมาที่ สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าแปดเก้า ค่ะสำหรับช่วงนี้ก็ถึงเวลาไปปฏิบัติการแพรวพราวค่ะ
ปฏิบัติการแพรวพราว
วันนี้ขอนำเสนอวิธีการสร้างความสัมพันธ์กับชายหนุ่มที่คุณหมายปองด้วยวิธีแบบเนียนๆ เพื่อให้คุณสาวๆได้นำไปปรับใช้ค่ะ อันดับแรก คุณสาวๆควรจะมีข้อมูลเกี่ยวกับชายหนุ่มที่คุณสนใจ เช่น เขาชอบหรือเขาสนใจอะไรเป็นต้นค่ะ เมื่อทราบข้อมูลของเขาแล้ว ก็ให้เริ่มปฏิบัติการ คือให้เขาเห็นหน้าคุณบ่อยๆค่ะ แต่อย่าให้เขารู้ตัวว่าคุณกำลังสนใจเขาอยู่นะคะ เพราะจะดูไม่งาม วิธีการคือ แสดงให้เขาเห็นว่าคุณไม่สนใจเขาเลย คุณจะโทรหาเขาหรือไปหาก็เพราะจำเป็นจริงๆเท่านั้น แต่คุณก็ต้องวนเวียนไปให้เขาเห็นหน้าอยู่บ่อยๆ จนเขาเริ่มคุ้นหน้าและจำคุณได้ คุณจะเริ่มแสดงออกว่าสนใจเขา ก็ต่อเมื่อคุณมั่นใจว่าเขาสนใจคุณแล้วค่ะ ก็ให้เริ่มปฏิบัติการสบตาค่ะ แต่ห้ามส่งยิ้มให้เขาก่อนเด็ดขาด จนกว่าเขาจะส่งยิ้มให้คุณบ่อยๆ หรือทุกครั้งที่เจอ คุณจึงเริ่มยิ้มตอบเขาอย่างจริงใจค่ะ จากนั้นเริ่มปฏิบัติการสานสัมพันธ์ สร้างความสนิทสนมกับเขาให้มากขึ้น วิธีที่แนบเนียนที่สุดคือการขอความช่วยเหลือจากเขา แต่คุณต้องแนบเนียนว่าคุณต้องการความช่วยเหลือจากเขาจริงๆ ถ้าเขายินดีช่วยคุณ ก็ให้ถือโอกาสนี้เข้าไปสอบถาม โทรศัพท์คุยเพื่อตามงาน จากเรื่องงาน ค่อยๆเปลี่ยนเป็นพูดคุยทั่วไป และหาโอกาสชวนเขาไปเลี้ยงขอบคุณ ถ้าเขาตกลง แสดงว่าเขาเริ่มสนใจในตัวคุณบ้างแล้วค่ะ และเชื่อได้เลยว่า จากนี้ไปจะกลายเป็นเขาที่เปลี่ยนมาสนใจในตัวคุณบ้างแล้วล่ะค่ะ
และตอนนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ ช่วงฉลาดสวยสำหรับผู้หญิงอย่างเรานะคะ ความสวยก็ต้องมาอันดับหนึ่งใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วความสวยไม่ต้องใช้เงินมากมายนะคะ ถ้าเราฉลาดเราก็สวยได้ค่ะ วันนี้ทางรายการแพรวพราวนะคะ ก็ชวนคุณมาทำให้เท้าสวยด้วยผักที่หาได้ง่ายๆในครัวบ้านเรานี่เองอาอยากรู้ใช่ไหมคะว่าทำอย่างไร งั้นไปแพรวพราวกันเลยค่ะ
ช่วงฉลาดสวย
สนับสนุนโดยเจเล่บิวตี้ สะระแหน่ไม่ได้มีไว้สำหรับปากหอมเท่านั้น แต่ยังสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับส่วนอื่นๆได้ ช่วยให้เย็นสดชื่นและผ่อนคลาย ช่วยบรรเทาและกระตุ้นพลังไปพร้อมๆกัน อีกทั้งยังช่วยลดแบคทีเรีย การติดเชื้อและระงับกลิ่นอับโดยเฉพาะที่ขาและเท้า ซึ่งสาวๆที่ชอบใส่รองเท้าแบบปิดหรือบูท หากมีกลิ่นไม่พึงประสงค์ ก็สามารถนำเปปเปอร์มินต์มาช่วยได้ค่ะ ให้ผสมน้ำมันหอมระเหยเปปเปอร์มินต์สามหยด กับใบสะระแหน่สดสับครึ่งถ้วย เกลือป่นหนึ่งถ้วย น้ำมันมะกอกหรือน้ำมันมะพร้าวห้าช้อนโต๊ะ และผงโกโก้หนึ่งช้อนโต๊ะ คนเข้าด้วยกัน ก่อนขัดเท้าให้แช่เท้าในน้ำอุ่นก่อนประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที จากนั้นเริ่มขัดตั้งแต่นิ้วเท้าจนถึงหัวเข่าอย่างเบาๆ วนให้เป็นวงกลมทั่วเรียวขา โดยเฉพาะบริเวณที่ผิวด้าน แล้วล้างออกให้สะอาด เพียงเท่านี้เรียวขาและเท้าของคุณก็จะสะอาดปราศจากกลิ่นอับ และยังช่วยให้ผ่อนคลายอีกด้วยค่ะ
เห็นไหมล่ะคะว่าความสวยนั้นสร้างได้หากเราฉลาดเลือก และที่สำคัญนะคะ แม่บ้านอย่างเราก็ต้องสวยตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้าใช่ไหมคะ ช่วงนี้ถึงเวลาไปดูแลสุขภาพกับช่วงสดชื่นแพรวพราวค่ะ
สดชื่นแพรวพราว
สดชื่นแพรวๆกับการจัดการสุขภาพให้แข็งแรงดูดีวันนี้ จะชวนคุณสาวๆมารับประทานมะเขือเทศเพื่อเพิ่มความฟิตให้กับร่างกายค่ะ มะเขือเทศมีสารจำพวกแคโรทีนอยด์ซึ่งเป็นสารสีแดงและวิตามินหลายชนิด โดยเฉพาะวิตามิน เอ และวิตามิน ซี มีในปริมาณสูง มีกรดมาลิก กรดซิตริก ซึ่งให้รสเปรี้ยว และมีกลูตามิก ซึ่งเป็นกรดอะมิโนช่วยเพิ่มรสชาติให้อาหาร นอกจากนี้ยังประกอบด้วยสารเบต้าแคโรทีน และแร่ธาตุอีกหลายชนิด ผลมีรสเปรี้ยวช่วยดับกระหาย ทำให้เจริญอาหาร บำรุงและกระตุ้นกระเพาะอาหาร ลำไส้ ไต ให้ทำงานได้ดี ช่วยขับพิษและสิ่งคั่งค้างในร่างกาย เนื่องจากเป็นยาระบายอ่อนๆ เหมาะที่จะเป็นอาหารสำหรับผู้ป่วยโรคนิ่ว วัณโรค ไทฟอยด์ หูอักเสบ และเยื่อตาอักเสบ ให้รับประทานผลสด ลดอัตราการเกิดโรคมะเร็งในลำไส้ และมะเร็งต่อมลูกหมาก น้ำมะเขือเทศสุกหรือปั่น ดื่มลดอาการท้องอืดเฟ้อ อาหารไม่ย่อย ช่วยดับกระหายคลายร้อน และช่วยรักษาโรคแผลร้อนใน นอกจากนี้ น้ำมะเขือเทศยังสามารถนำมาพอกหน้า หรือฝานผลมะเขือเทศสุกบางๆแปะบนใบหน้า จะช่วยให้ผิวหน้าอ่อนนุ่ม รักษาสิว สมานผิวหน้าให้เต่งตึงได้อีกด้วย การรับประทานมะเขือเทศสุกเป็นประจำ จะช่วยลดการแข็งตัวของผนังหลอดเลือดรักษาโรคลักกระปิดลักกระเปิด เลือดออกตามไรฟัน ช่วยบำรุงสายตา และช่วยย่อยอาหาร และช่วยบรรเทาอาการป่วยของผู้ป่วยเป็นโรคหัวใจ โรคความดันโลหิตสูง และโรคตับอักเสบค่ะ
แล้วทั้งหมดนี้ก็คือรายการแพรวพราวรายการที่จะนำเสนอเรื่องราวให้คุณแม่บ้านทั้งหลายแพรวพราวนั่นเองค่ะ ตอนนี้ทางรายการเปิดรับสมัครหาเพื่อนบ้านแพรวพราวอยู่นะคะ ใครสนใจอยากจะมาเป็นเพื่อนบ้านกับเราก็ส่งรายละเอียดส่วนตัวมายังรายการได้นะคะ จะเป็นจดหมาย Facebook อีเมลตามที่ท่านสะดวกเลยนะคะ มาเป็นเพื่อนบ้านกันจะได้มาทำกิจกรรมร่วมกันไงคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณบ้านแพรวพราวที่โครงการเดอะพาลาโซพระรามสามสุขสวัสดิ์ผู้สนใจสามารถเข้ามาเยี่ยมชมโครงการได้ทุกวันเลยค่ะ และก็ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าและเครื่องประดับสวยๆ จาก Wallis และ Dorothy Perkins ค่ะ และสำหรับวันนี้ซินดี้และรายการแพรวพราวรายการที่จะสร้างเสน่ห์ให้ผู้หญิงไทย แพรวพราวมัดใจคนในบ้านในทุกเรื่อง ต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าทุกวันพฤหัสบดีเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีทาง Modern ไนน์ ที วี ค่ะสำหรับวันนี้ซินดี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ